ครับผมเอก Akponential คุณอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยผมทำอะไรอยู่ ใส่แว่นตาอะไรประหลาดประหลาด ทำมืออะไรอยู่กลางอากาศประหลาดประหลาดจิ้มอะไรถืออะไรหมุนอะไร อยากจะบอกไว้เลยว่า ถึงแม้ผมจะดูประหลาดในสายตาคนที่ดู แต่ถ้าคุณเป็นคนที่สวมแว่นตานี้ คุณจะว้าวมากเลยครับ สิ่งที่คุณเห็นในนั้น มันเจ๋งมากเลยครับ มันคือ gadget ที่มันคือของเล่นที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว้าว รู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาในหลายปีนี่เลยครับ ของเล่นนี้ชื่อว่าแว่น VR ครับ Meta Quest สาม จาก Meta หรือว่า Facebook นั่นเองครับ มันมีอะไร มันเจ๋งยังไง มันว้าวอะไร ไปดูกับผมครับ อย่างแรกพามาดู Form Factor ก่อน Form Factor ก็คือตัวนี้เป็นแว่น VR นะครับ ไม่ใช่แว่น AR แต่มันทำอะไรที่ชื่อว่า AR passthrough ได้ หมายความว่าไง คือแว่น VR เนี่ย VR ย่อมาจาก Virtual Reality สิ่งที่เราใส่เราใส่แว่นไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวเลยก็คือจอในแว่น VR นะครับ เราไม่สามารถมองทะลุได้ แต่มันทำให้เหมือนเรามองทะลุได้ โดยการใช้กล้องที่อยู่ข้างนอกตัวแว่น VR นี้ กล้องมันก็จะมองสิ่งแวดล้อมของเราเห็นเนาะ รอบๆตัวเราเห็น แล้วมันก็ project ภาพสิ่งแวดล้อมพวกนั้นนะมาใส่ในจอที่อยู่ในแว่น VR เนี่ย เสร็จแล้วมันก็เอาไป overlay กับเอ่อ object virtual object หรือว่าหน้าต่าง virtual ทั้งหลายทำให้เหมือนเรามองทะลุได้ แล้วก็มีสิ่งเสมือนลอยขึ้นมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้ การใช้งานก็สวมแว่นเข้าไปครับ สวมเสร็จแล้วเนี่ยก็กดปุ่ม power ซึ่งอยู่ด้านซ้ายของแว่นครับ กดค้างไปแป๊บนึงมันก็จะเปิดครับ พอเปิดปุ๊บคุณเห็นภาพเลย อันนี้คุณก็จะว้าวเลย คือมันเห็นสิ่งแวดล้อมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แต่มันเห็นสิ่งนึงเพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือ menu bar อยู่ข้างล่าง ที่ผมบอกว่า object เสมือนเนี่ย คือมันคือ menu bar ที่เป็น virtual object ลอยอยู่บนอากาศ แค่นี้ก็ว้าวแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณปรับภาพให้มันชัดที่สุด เพราะว่าตาของเราเนี่ยระยะตาของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็คือปรับแว่นเนี่ยแหละ ให้เรามองเอ่อขึ้นลงซ้ายขวาให้มันชัดที่สุดก่อนที่คุณจะรัดให้แน่น พอปรับเสร็จปุ๊บก็ให้คุณปรับระยะห่างสายตาด้วย ซึ่งปุ่มมันอยู่ข้างล่างของตาซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเป็นเป็นปุ่มล้อนะครับ ก็หมุนหมุนให้ระยะห่างมันตรงกับระยะห่างของตาเรา เราก็จะได้เห็นภาพที่ชัดที่สุด ถ้ามันยังไม่ชัดอีกเนี่ย มันปรับระยะระหว่างตาไปที่เลนส์ของแว่นได้ด้วย ซึ่งต้องถอดมานิดนึง แล้วก็ปรับตรงขอบขอบด้านข้างของแว่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยก็คือ AR passthrough mode เลย ก็คือเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราพร้อมกับ virtual object แต่คุณอยากจะเห็นเป็นโลกเสมือนแบบเต็มๆเลยก็ได้ คุณก็แค่กด menu bar แล้วก็กดปิดตัว AR passthrough มันก็จะเป็นโลกเสมือนเลย แต่โลกเสมือนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยละเอียดมาก มันก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบพิกเซลบ้าง หรือว่าเป็นเหมือนกราฟิกที่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบเหมือนจริงที่สุด แต่ก็ก็พอใช้งานได้ การ Control มีอยู่ สอง แบบ แบบหนึ่งก็คือใช้ controller ที่เขาให้มาครับ ก็หยิบขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนลำแสงเลเซอร์ ก็เราจะเห็นเลยว่าเราชี้อยู่ตรงไหนของหน้าจอ เวลาเราเลือกก็ใช้นิ้วชี้กดปุ่มตรงนิ้วชี้ครับ เป็นการเลือกเหมือนกดเมาส์คลิกทีหนึ่งก็คลิกแบบนั้นเลย คลิกสองทีก็กดนิ้วชี้สองที หรือว่าจะ scroll หน้าขึ้นลงก็กดนิ้วชี้ค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นขึ้นลงซ้ายขวาประมาณนั้น แล้วก็ตัว controller มีปุ่มหนึ่งบ่อยๆที่ผมใช้อีกก็คือ ด้านขวา controller ด้านขวามีปุ่มที่เป็นโลโก้ Meta ปุ่มนี้เวลากดเนี่ยมันก็จะถ้ากดค้างไว้มันจะเป็นการ recenter virtual object ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงกลางหน้าจอของเรา บางทีเราวางมันไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ซ้ายขวาแล้วเราหามันไม่เจอกด recenter ทุกอย่างก็จะมีอยู่กลางหน้าจอของเราที่เรามองอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ากดทีเดียวมันจะเป็นการเหมือน quit ถ้าเราอยู่ในแอป มันก็จะมีปุ่ม quit ให้เรากดออกจากแอปนั้นมาอยู่หน้า home ได้ ซึ่งก็คือเป็นหน้าที่เราเห็นสิ่งแวดล้อมเราแล้วก็มีเมนูอยู่ menu bar อยู่ข้างล่าง แค่นั้น อย่างที่ สอง ก็คือใช้มือของเรา control ตรงๆเลย แว่น VR เนี่ยด้านล่างของอตัวขอบแว่นเนี่ยมันจะมีเป็นกล้อง ultra wide อยู่ มันใช้กล้อง ultra wide สองอันนี้แหละ ในการที่ detect มือเรา เราก็ใช้มือเรา control ได้ตรงๆเลย control ยังไง เวลาเราเหมือนจะชี้ตรงไหนเราก็แค่เอานิ้วชี้ชี้ไปตรงนั้น มันก็จะเห็นเป็น cursor คล้ายๆรูปเมาส์อยู่บนหน้าจอ มันไม่ได้มีลำแสงเลเซอร์ แต่มันจะมี cursor ให้เราเห็นอยู่ว่าเราชี้ตรงไหนบนหน้าจอ เวลาคลิกเราก็ทำการหนีบนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง หนีบที่นิ้วหนีบที่นึงก็คลิกทีหนึ่งหนีบสองที่ก็ double click เวลาจะ scroll ก็กดหนีบค้างแล้วก็ลากขึ้นลงซ้ายขวาแค่นั้นเลย แล้วมันก็จะมีเมนู shortcut ด้วย ซึ่งก็คือให้เราเอามือขวาเนี่ยยกขึ้นมา แล้วก็จีบนิ้วค้างไว้แบบจีบค้างฟ้าครับ มันก็จะมี shortcut ตัวเมนูขึ้นมาให้เลือก อันนึงที่ผมใช้บ่อยก็คือ Lens Center เราก็จีบค้างไว้แล้วก็เลือกไปที่ Lens Center แล้วเราก็ปล่อย แล้วมันก็เป็นการเลือกปุ่มนั้น Recenter อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นรูปตัว Meta ก็เหมือนปุ่ม Meta ที่ใช้อยู่บน controller ครับ กดแล้วมันก็จะเป็นการ quit ออกจากแอปแอปที่เราใช้อยู่อะไรเงี้ย ก็เป็นการกลับมาหน้า home ครับผม ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัทโคแอนครับ ใครอยากได้ Accessory อยากได้เคส อยากได้กันรอยหน้าจอของ iPad Pro ตัวใหม่ตัวนี้ก็แนะนำดูที่ Coen ได้ครับผม ยกตัวอย่างเคสครับ ตัว Switch Easy ครับ เป็นเคสโอริกามิบางๆครับ แต่หลังใสครับ โชว์สี iPad เอ่อจริงๆนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นวัสดุแบบไมโครไฟเบอร์นุ่มๆกันรอยหน้าจอนะครับ สามารถที่จะเอ่อ wake up ได้ auto wake up ได้ ตั้งได้หลายแนวครับ แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้ หรืออีกเคสหนึ่งครับ เอส เอ็ม ที ครับ รุ่น Duck Plus ครับ เน้นการกันกระแทกครับ แข็งแรงนะครับ ผ่าน Mil Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ครับผม แล้วก็ข้างหลังเนี่ยใสเหมือนกัน แล้วก็มีแม่เหล็ก snap ได้ เวลาตั้งก็จะแข็งแรงขึ้นครับผม หรือ Accessory ของ iPad ตัวอื่นก็มีเยอะแยะครับ ที่ Coen แนะนำไปดูได้ที่ Coen ครับผม แล้วมันทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็อย่างแรกผมอยากให้ดูตัว menu bar ก่อนครับ menu bar มันก็เหมือนกับเราใช้ Windows หรือใช้ Mac ที่ข้างล่างมันจะเป็นเมนูที่ให้เราเลือกเปิดแอป เข้า shortcut อะไรทั้งหลาย ก็เหมือนกันลักษณะเหมือนกันตัว menu bar ของเอ่อ โอ เอส ของ Meta นะครับ ก็เอ่อผมก็เปิดเอ่อเข้า shortcut ด้านซ้าย แล้วก็เข้าเปิด Wi-Fi ได้ใส่ password อะไรพวกนี้ได้ หรือจะเลือกแอปก็ได้ เปิดโปรแกรมทั้งหลายต่างๆ ก็ได้ ก็ผมเปิดบ่อยสุดก็จะเป็นพวกเบราว์เซอร์ เปิดหน้าต่างก็เด้งขึ้นมา แล้วก็ถ้าเมนูเกะกะเนี่ย เราก็สามารถที่เอานิ้วหนีบ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งหน้าต่างตำแหน่งเมนูเนี่ย เปลี่ยนไปวางที่อื่นก็ได้ครับ อย่างแรกที่จะพามาเล่นก็คือตัวเว็บเบราว์เซอร์ละกัน ผมก็สามารถที่จะกดตัว menu bar เป็น shortcut ให้เป็นการเปลี่ยนโหมด เป็นการดูแบบใกล้ตัวได้ ก็จิ้มที่ menu bar โหมดใกล้ตัวเนี่ย พอเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราเวลา control อะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้นิ้วจิ้มตรงๆได้เลย เพราะมันใกล้ตัวเรา จะเปิดแท็บอะไรก็ก็จิ้มไปตรงเหมือนหน้าจอเสมือนที่ลอยอยู่ใกล้ตัวเราได้เลย จะย้ายตำแหน่งจอไปไหนก็ได้ตามแต่เราต้องการ ถึงแม้เราจะขยับตำแหน่งตัวเราเองไปเนี่ย หน้าจอเสมือนที่เราขยับไปแล้วนะมันก็จะวางอยู่ตรงนั้นนะไม่เลื่อนไปไหน แม้เราจะแบบเปลี่ยนมุมมองหรือเดินไปเดินมา อันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนของจริงอ่ะเหมือนของจริงที่ลอยอยู่ตรงตรงกลางห้องเราอะไรประมาณเนี้ยก็ทำได้แบบเนียนมากๆ แล้วก็เอ่อเวลาเราจะพิมพ์อะไรเนี่ย ก็จิ้มไปตรง ยู อาร์ แอล เวลาจะจะพิมพ์เว็บไซต์ใช่ปะแล้วก็ virtual keyboard ก็เด้งขึ้นมา แล้วเราพิมพ์ก็จิ้มไปตรงคีย์บอร์ดตรงนั้นตรงๆเลย อันนี้ก็ก็ cool อีก มันอาจจะไม่เหมือนแบบคีย์บอร์ด physical เป๊ะๆแต่ว่ามันก็ก็ใช้งานได้จริงๆ รู้สึก เอ้ย มันเจ๋งมาก แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้โหมดไกลตัวได้ ก็ menu bar คลิกโหมดไกลตัวปุ๊บ มันจะเป็นหน้าจอใหญ่ขึ้นมาทันที โหมดไกลตัวคือหน้าจอมันจะใหญ่แล้วก็จะโค้งโอบตัวเรานะครับ ทีนี้เวลาจะ control เนี่ยก็ใช้นิ้วชี้ชี้ไปก็ได้ หรือจะใช้ตัว controller เป็นลำแสงเลเซอร์ไป control มันก็ได้ หน้าจอเนี่ยก็สามารถที่จะขยายใหญ่เล็กได้ตามที่เราต้องการ แต่ละหน้าจอก็ขยายใหญ่เล็กไม่เท่ากันก็ได้ แล้วก็ให้ไปที่ลากที่มุมของหน้าจอนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเบราว์เซอร์เนี่ยในเบราว์เซอร์เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดหน้าจอได้ สาม หน้าจอพร้อมๆกัน ผมว่าเกินพอครับ มองซ้ายมองขวาเกินพอ คุณจะดูวิดีโออันนึง คุณจะเล่นเว็บอันนึงทำงานอันนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ในเบราว์เซอร์เนี่ยสามารถที่จะเปิดดู YouTube ได้ แล้วก็เปิดผมเปิดเต็มจอได้ เวลาเปิดเต็มจอก็โคตรเท่เลย เป็นเหมือนแบบหน้าจอเต็มๆ ไม่มีขอบลอยอยู่ ตรงกลางห้องเราต่อหน้าต่อตาเราก็เท่เลย ผมดู YouTube แบบนี้บ่อยมาก แล้วถ้าคุณสังเกตดูนะ resolution เนี่ยของภาพที่เราเห็นเนี่ย ผมว่าละเอียดเพียงพอเลย ถ้าไม่ได้สังเกตจับผิดแบบจริงๆเลยนะ ไม่เห็นพิกเซลไม่เห็นอะไร เนียนมาก ดูแบบวิดีโอดูอะไรสีสนสีสันสดละเอียดชัดเจน ผมว่าดีมาก แต่ย้ำว่าสิ่งที่คุณเห็นแล้วมันชัดเนี่ย คือพวก virtual object ทั้งหลายที่มันชัด ถ้าคุณลองมองสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวดีๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยชัด มันจะเป็นเหมือน พิกเซลนิดนึง จะมี noise โดยเฉพาะเวลาอยู่ในห้องมืดๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันจะมี noise เยอะ มันบอกอะไร มันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าจอของตัว Meta Quest สาม เนี่ยละเอียดเพียงพอ แต่กล้องที่เขาใช้เนี่ยที่มองสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณเนี่ย มันไม่ได้ดีมาก มันไม่ได้ละเอียดเพียงพอ สิ่งแวดล้อมที่คุณเห็นเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยละเอียด แต่ virtual object ที่คุณเห็นเฉพาะใน หน้าจอเนี่ยมันละเอียด นอกจากนั้นเนี่ยผมว่าลำโพงเนี่ยดีมากด้วย เสียงดีมากด้วย เหมือนฟังเสียงจากลำโพงดีๆเลยนะครับ ลำโพงเนี่ยมันจะอยู่ตรงก้านซ้ายขวาบนหูเราเอ่อขึ้นไปนิดนึงนะครับ เสียงดังแล้วก็เสียงดีมากๆ ผมว่าฟังเพลงเพราะเลยแหละ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ดูได้ก็คือดูผ่าน YouTube App YouTube App เนี่ยมันจะเป็น YouTube VR เป็นแอป YouTube VR เราจะดู YouTube ธรรมดาก็ได้ หรือจะดูแบบ YouTube ที่เป็นภาพแบบ VR เลยก็ได้ ซึ่งคอนเทนต์ที่เป็นแบบ VR เนี่ย ผมว่าโคตรว้าวเลย คือสมมุติผมชอบดูคอนเสิร์ต เวลาดูคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะเหมือนแบบนักร้องมาเล่นอยู่ข้างหน้าเราแบบเต็มๆเลย VR เนี่ยคอนเทนต์เป็นแบบ VR เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบ แบบหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือเห็นคอนเทนต์ที่เป็นแบบ VR ที่อยู่เฉพาะด้านหน้าของเรา ด้านหลังมันจะไม่มีภาพไม่มีคอนเทนต์ แต่อีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบรอบตัวเราเลยก็คือ VR แบบ สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้ก็โคตรว้าวเหมือนกัน คือมองได้รอบตัวครับ ต่อไปเอาไปเล่นเกมมั่ง เกมนี้ภูมิใจเสนอมากครับ ชื่อ Cubism เกมนี้ผมว้าวอีกแล้วครับ เปิดมาปุ๊บว้าวเลย Cubism คืออะไร มันคือเอ่อมันเป็น puzzle ที่เป็นจิ๊กซอว์ครับ แล้วก็ตัวเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็เอา puzzle ที่เป็นรูปต่างๆเนี่ยมาใส่ในกล่องว่างๆตรงกลาง ใส่ให้แบบพอดีไม่ขาดไม่เกิน เราก็จะผ่านด่านนั้นครับ ผมว่ามันมัน cool มาก คือมันสามารถมองจิ๊กซอว์ได้แบบรอบตัวเอ่อสามร้อยหกสิบ องศา เอามือจับจิ๊กซอว์บิดซ้ายบิดขวา มองมุมไหนก็ได้ แล้วมันลอยอยู่กลางอากาศในห้องเรา มันเป็น AR passthrough นะ แล้วก็เพลงที่เขาใช้ผมว่ามันเพราะด้วย ฟังแล้วก็ relax แล้วก็ sound effect เวลาหยิบ เวลาวางอะไรเงี้ย ผมว่าทำได้เนียนมากๆ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยโหชอบมาก เนียนมาก ภูมิใจเสนอครับเกมนี้ เกมต่อไปครับ ก็ภูมิใจเสนออีกแล้วชื่อ Angry Bird ครับ ผมว่าคุณน่าจะเคยเล่น Angry Bird อยู่ในมือถือแล้วล่ะ แต่ผมว่ามีไม่กี่คนหรอกที่อาจจะได้ลองเล่น Angry Bird ที่อยู่ในแว่น VR มันเจ๋งมากครับ เกม Angry Bird เป็นเกมแบบ VR ไม่ใช่ AR นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย เหมือนเราไปอยู่บนโลกนั้นจริงๆ เราไม่เห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัว เราอยู่ในโลกเสมือนอย่างเดียวเลย การเล่นแบบนี้มันจะมีสิ่งที่อันตรายก็คือ ในเมื่อเรามองไม่เห็นสิ่งสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรา เราก็อาจจะเตะนู่นเตะนี่ชนโต๊ะชนเก้าอี้สะดุดล้มอะไรพวกนี้ได้ มันก็เลยมีการสร้างระบบที่ชื่อว่า Safe Zone ขึ้นมา Safe Zone เนี่ยก็คือถ้าเราอยู่ใน Safe Zone เนี้ยมันก็เล่นเกมได้ แต่ถ้าเราเดินทะลุเกินไปเนี่ยก็คือเราอาจจะชนโต๊ะชนเก้าอี้ ตัวแว่นก็จะรู้แล้วก็จะทำเปลี่ยนไปเป็น AR passthrough หมดทันที ก็คือทำให้เราเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราแทนที่อยู่ในเกมโลกเสมือนครับ เป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ เวลาสร้าง safe zone เนี่ยผมว่าก็โคตรเท่เลย มันสร้างโดยการใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ที โอ เอฟ เนี่ยแหละที่อยู่ตรงกลางของแว่นเนี่ยในการ mapping ห้องของเราว่าตรงไหนว่างบ้างตรงไหนพื้นว่างบ้างอะไรเงี้ยเวลา map เนี่ยมันก็จะเห็นเป็น polygon อยู่บนพื้นเราอยู่บนสิ่งของในห้องเราเนี่ยผมว่าโคตรเท่เลย แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าตรงเนี้ยคือใช่ safe zone ของเราจริง แล้วก็เวลาเล่นเกมเวลาอยู่ในเกม Angry Bird ผมผมอยากจะบอกเลยว่ามันเจ๋งกว่าอยู่ในมือถือมากเลย เพราะมันคือ สามร้อยหกสิบ องศา คุณมองรายละเอียดกราฟิกของ Angry Bird โอ้โคตรละเอียดเลย เวลาเล่นก็คือเหมือนเล่น Angry Bird นั่นแหละ มือซ้ายก็ถือไอ้ไอ้หนังสติ๊กเนี่ย แล้วก็มือขวาก็เป็นเป็นเป็นตัวจับหนังยางดึง แล้วก็ดึงตัวนกไปยิงหมู ยิงหมูให้ตายให้หมดอะไรเงี้ย ถ้านกภายในจำนวนนกที่มีอยู่คุณก็จะผ่านด่านนั้นได้ ก็เล่นเหมือน Angry Bird ทั่วไป แต่กราฟิกเสียงที่คุณได้ยินได้ยินอะไรพวกเนี้ย ผมว่าเจ๋งมากๆ แฟนผมติดมากเกมนี้ Angry Bird แบบ VR นอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถจะทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะได้มากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะ mirror หน้าจอบนบนคอมของเรามาอยู่บนแว่น VR ทำงานได้ หรือว่าเราจะทำงานตรงๆเลยก็ได้ ก็คือใส่แว่น VR ไป แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์อย่างที่ผมแสดงให้ดู แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบเอ่อแบบใกล้ตัวอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นใกล้ตัวเป็นจอที่อยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็เราเห็น PowerPoint ของเพื่อน เห็นหน้าเพื่อนคุยกันได้ แล้วเราก็สามารถที่จะดูหน้าจอที่เราเห็นคนเดียวอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน หรือมันจะมีพวกเอ่อโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยก็ก็ทำได้ มันมี App Store ครับ ในนี้คุณสามารถที่จะโหลดเกมใหม่ได้ มีเกมอะไรเยอะแยะมากมาย มีโซเชียลมีเดีย มีอะไรพวกเนี้ย ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะแยะมาก แต่เกมแอปเนี่ยผมว่าค่อนข้างแพงอยู่ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันครับผม ข้อเสียครับ หนึ่ง คือแบตมันไม่อึดครับ ถ้าเล่นอะไรเบาๆเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณสักสองชั่วโมง แต่ถ้าเล่นอะไรหนักๆ อย่างเล่นเกมที่กราฟิกเยอะๆ อย่าง Angry Bird อะไรเงี้ย อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับผมสองคือตัว controller controller เนี่ยแบตหมดไวมาก ผมว่ามันเป็นเพราะว่าการเปิดปิดไม่ค่อยถูกต้องครับ controller มันไม่ได้มีปุ่มเปิดปิดนะครับ มันแค่ใส่ถ่านเข้าไปตรงๆแค่นั้นเอง แล้วมันก็ใช้การ detect การเคลื่อนไหวว่าเฮ้ยเรามีการเคลื่อนไหว มันก็จะเปิดอัตโนอัตโนมัติ ซึ่งมันเหมือนมันเปิดอัตโนมัติบ่อยมากทำให้แบตมันกินไปเยอะอะไรเงี้ย ผมจะหยิบขึ้นมาเล่นทีไรแบต controller หมดทุกที ก็เลยต้องใช้มือในการ control อะไรเงี้ย แล้วก็มาถึงข้อที่สามก็คือ เวลาใช้มือในการ control เนี่ย มันเอ่อ accurate มันถูกต้อง มันเป๊ะไม่เท่ากับการใช้ controller ครับ บางทีใช้มือบ่อยๆ ก็จะรำคาญครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ถ้าเล่นนานๆเนี่ยจะค่อนข้างมึนครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งกำลังดี มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเล่นด้วย ถ้าคุณเล่นเกมกราฟิกที่ข้างในเวลาดูมันมีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ก็จะมึนไวอะไรเงี้ย แต่ถ้าเล่นดูเบราว์เซอร์ดูหนังอะไรเงี้ย ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งผมว่าก็โอเค อาจจะดูหนังเรื่องนึงจบ เปิดมาก็จะเริ่มมึนละ อันนี้ก็ใช้ได้ไม่ค่อยนานครับ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้วตัวนี้มันต่างกับตัว Apple Vision Pro ยังไง ผมอยากจะบอกว่าต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สิ่งที่ต่างกันอย่างแรกก็คือตัว Apple Vision Pro เนี่ย เวลาเราจะเลือกอะไรเนี่ย เราใช้ตามอง มันก็จะมีเซ็นเซอร์ detect ตาเราในการที่จะมองอะไรเงี้ย ก็จะดูแบบเท่กว่า อันนี้ผมไปลองมาแล้วจริงๆ ถึงพูดได้เต็มปากอะไรเงี้ย ไปลองที่ Apple Store ที่สิงคโปร์ครับ แล้วก็ตัวเอ่อ display ที่ Apple ใช้เนี่ย มันละเอียดกว่า แต่ถามว่าละเอียดมากกว่าไหม ผมว่าไม่มาก คือผมดูแล้วเนี่ย แทบไม่ต่างกัน สิ่งที่ต่างกันก็คือกล้องที่มองสิ่งแวดล้อมของ Apple Vision Pro ที่ใช้ มันละเอียดกว่ามาก เวลาดูสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ย มันผ่านกล้องที่มันดีกว่า มันก็เลยเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราชัดกว่า น้อยๆกว่าครับ แต่ถ้าดูเรื่องราคาแล้วเนี่ย Apple Vision Pro เนี่ยแสนกว่าบาทครับ ตัวนี้ สองหมื่น ครับ ราคาต่างกัน ห้าหก เท่า ผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่าราคามาก ก็ถ้าใครสนใจดูลิงก์ใต้คลิปได้ อย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นอะไรที่ wow มากสำหรับผมตั้งแต่เล่นมา ก็ตั้งแต่เล่นมาในรอบหลาย ๆ ปีเนี้ย ตัวเนี้ย wow มากเลยครับ แล้วพอว้าวปุ๊บผมเอาไปให้เพื่อนให้คนอื่นลองเนี่ย ไม่มีสักคนที่บอกไม่ว้าว เฮ้ยมันเจ๋งมาก เวลาลองจริงๆ แต่เวลาเห็นคนอื่นใส่เนี่ยก็จะตลกอะไรเงี้ย แต่อยากจะบอกเลยว่ามันว้าวมากครับ วันนี้ไปก่อนครับ ผมเอก Akponential
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.